รวจคนหนึ่งค่ะไปที่ร้านอาหารแล้วก็สูบบุหรี่พอสูบบุหรี่เนี่ยก็ทำให้คนอื่นที่เขามาในร้านเขาก็ไม่ชอบอะเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยมีคนเข้ามาเตือนเรื่องว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันรบกวนคนอื่นอ้าวกลายเป็นว่าไม่พอใจค่ะเป็นตำรวจด้วยนะคะแต่ว่าไปด่ากราดคนอื่นเลยค่ะ
ครับ มันไม่ดี
เป็นไงฮะเสียงมันจะชุลมุนมากเลยนะคะแต่ว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงค่ะมีอาการมึนเมานะคะแล้วก็กำลังด่าทอกลุ่มนักท่องเที่ยวภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองมหาสารคามผู้ชายคนนี้มานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านแล้วสูบบุหรี่ที่โต๊ะพอมีคนอื่นเข้าไปต่อว่าก็สร้างความไม่พอใจเขาก็เลยด่ากลับค่ะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติว่าเป็นเอเลี่ยนเข้ามาอยู่เมืองไทยถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โฮ ใช่ครับ ครับ ครับ อ้าว
ทางร้านก็เลยให้ตำรวจสายตรวจ2นายเข้ามาระงับเหตุแล้วก็พาตัวกลับไปแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังโมโหอาละวาดไม่หยุดนะคะจนไปมีปากเสียงกับแฟนของชาวต่างชาติซึ่งแฟนเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก่อนที่สายตรวจจะนำตัวกลับไปก็ยังโวยวายที่ลานจอดรถแล้วก็ขู่ผมไม่ต้องการให้ใครมาดูหมิ่นตำรวจอย่ากลัวใครไอ้เจ้าร้านนี้เนี่ยมันใหญ่มาจากไหนผมไม่สนหรอก
ครับ
ไอ้ไก่ทองมันต้องอยู่กับผม
โอ้มีไกรทองมาด้วย
ฮะ ไกรทองคือใครครับ
ไม่เป็นไรเมา
อ๋อเมาโอเค
พรุ่งนี้ผมต้องรู้ว่าฝรั่งเนี่ยอยู่เมืองไทยอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่าไม่อย่างนั้นพวกคุณต้องรับผิดชอบอ่ะก็ว่าไปคนเมานะ
ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบค่ะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกระดับผู้กำกับนะคะ
โอ้โฮ
สังกัดหน่วยงานหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้กำกับคนดังที่เพิ่งถูกย้ายจากพื้นที่นครบาลค่ะ
ถ้าผู้กำกับก่อเรื่องแบบนี้ต้องไปถามผู้การจังหวัดมหาสารคามท่านว่ายังไงก็ตรวจสอบแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น 25 พฤศจิกายนชายเสื้อแดง
เป็นผู้กำกับผอ.
เป็นผู้กำกับในสังกัดจริงๆตอนนี้เนี่ยให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วยังไม่ได้รับรายงานขึ้นมานะครับแต่ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ของผม นะครับก็ ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนเพราะว่าเห็นว่ามีปากมีเสียงกันที่ ร้านอาหารในสถานบริการ นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ทราบ
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดไม่มีการปกป้องครับ
ก็เดี๋ยวจะขอไปลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เป็นผู้กำกับผอ.ของผม นะครับก็ ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนเพราะว่าเห็นว่ามีปากมีเสียงกันที่ ร้านอาหารในสถานบริการนะครับในรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ทราบก็เดี๋ยวจะขอไปลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนถ้าผิดก็ว่ากันตามผิดนะครับ ก็มีเป็นการปกป้องกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอท่านผู้การนิดนึงคือท่านเพิ่งมารับตำแหน่งได้เดือนเดียว
ครับ ก็นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามดูรายละเอียดก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเรียกประชุมแล้วนะคะว่าตำรวจเนี่ยพอท่านมารับตำแหน่งคืออบรมเลยต้องประพฤติตัวให้ดีรักษาภาพลักษณ์ดูแลพี่น้องประชาชนสำนึกในหน้าที่แหมคุณผู้ชมแต่มันขัดกับภาพที่เราเห็นนี่เหลือเกินใช่ไหม
ครับ ก็นั่นน่ะสิ
เนี่ยแหละค่ะท่านก็เน้นย้ำไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าเดินทางไปเยี่ยมสภ.ในสังกัด25สภ.ท่านบอกเลยเดี๋ยวจะกำชับอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตกลงไก่ทองอยู่ไหนอะคะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้หมายถึงใครก็
ยังคาใจ
ก็
ไม่รู้ค่ะ
งงไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ